หลวงปู่โต๊ะ อินทสุวรรณโน ท่านเป็นอีกหนึ่งในลูกหลานชาวเมืองแม่กลองครับ เกิดเมื่อปี 2429 ณ บ้านคลองบางน้อย ตำบลบางพรม อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม บิดาของท่านชื่อพลอย มารดาชื่อทับ อยู่ในสกุลรัตนคร เหตุที่ท่านได้ชื่อโต๊ะก็เพราะว่าในวันเกิดนั้น นางทับผู้ซึ่งเป็นมารดากำลังคลอดท่าน เนื่องจากว่าท้องสาวแรกก็เป็นธรรมดาครับ ที่มักจะคลอดยากเบ่งเท่าไรก็ไม่ออกสักที จนโยมพ่อเกิดความกังวลใจเป็นยิ่งนัก กลัวเมียและลูกจะตายท้องกลม เพราะยุคแต่ก่อนเทคโนโลยีการรักษาก็ยังไม่มี ต้องพึ่งพาหมอตำแยสถานเดียว จึงได้เปิดประตูห้องไว้ เข้าไปจุดธูปเทียนปักไว้ที่โต๊ะหมู่บูชา เจ้าประคุณเอ้ย พระคุณเจ้าได้โปรดช่วยรักษาชีวิตทั้งลูกและเมียของกระผมด้วยเถิด สาธุ ทันทีที่สิ้นคำอธิษฐานของบิดา ก็ได้ยินเสียงอุแวอุแวดังเล็ดลอดออกมาจากห้องคลอด สร้างความยินดียิ่งให้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ จึงให้ชื่อของท่านว่าโต๊ะ เสมือนประหนึ่งโต๊ะหมู่บูชาที่คอยรองรับดอกไม้ รองรับคำอธิษฐาน และรับคำอำนวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ท่านยังมีน้องชายที่เกิดตามหลังมาอีกคนหนึ่งครับ แต่คราวนี้โยมแม่คลอดได้สะดวกโยธินราบรื่นสบายสบาย จึงให้ชื่อน้องชายของท่านว่า เจ้าเฉย เมื่อครั้งเยาว์วัยก็มีชีวิตที่มีความสุขตามอัตภาพ ได้วิ่งเล่นกับน้องชาย เล่นน้ำดำผุดดำว่ายในคลองบางน้อยสนุกสนาน แต่แล้วก็มาเจอจุดเปลี่ยนในชีวิต เมื่อท่านอายุได้เข้า 13 ปี โยมแม่ได้ล้มป่วย และถึงแก่กรรมลงกระทันหัน อันนำมาซึ่งความเสียใจให้แก่ตัวท่านเป็นอันมาก โยมพ่อก็ยากจน ไม่สามารถส่งเสียลูกให้เรียนได้พร้อมกันทั้งสองคน จึงต้องขอความเมตตาจากหลวงนาแก้ว ซึ่งเป็นญาติ ท่านบวชพระอยู่ที่กรุงเทพมารับตัวไปเลี้ยงเสียคนหนึ่ง หลวงปู่โต๊ะจึงต้องจำใจจากน้องชายนายเฉย ซึ่งรักกันมากเข้าพระนคร และไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากันอีกเลย ความสวยงามของชีวิตในวัยเยาว์ก็หักสะบั้นลง ท่านได้เริ่มรู้ซึ้งถึงความพลัดพราก และความไม่แน่นอนของชีวิตเป็นครั้งแรกก็ครั้งนี้เอง หลวงนาแก้วเมื่อรับมาแล้ว พอดีท่านรู้จักกับพระอธิการสุขอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพลี จึงพาเดินทางลงเรือล่องไปทางคลองบางกอกใหญ่ มาขึ้นฝั่งที่ท่าวัด และฝากฝังหลวงปู่โต๊ะไว้ให้เรียนอยู่กับท่านพระอธิการนับแต่บัดนั้น ด้วยความที่ท่านเป็นคนขยันหมั่นเพียร อ่อนน้อมถ่อมตน ซื่อตรงและสุภาพ จึงทำให้ท่านพระอธิการวัดประดู่ให้ความเอ็นดูหนุ่มน้อยจากเมืองแม่กลองผู้นี้เป็นอันมาก หลวงปู่โต๊ะได้เล่าว่า ท่านให้ความนับถือพระอธิการสุข เสมือนกับเป็นพ่อและแม่บังเกิดเกล้าเลยทีเดียว เป็นทั้งพระอาจารย์และบุพการี อาศัยอยู่กับท่านจนล่วงได้เข้าวัย17 ปี วันหนึ่ง พระอธิการสุขก็ได้มาถามว่า เธออยากจะบวชครองผ้าเหลืองเลยไหมล่ะ ท่านจะช่วยส่งเสริมให้ หลวงปู่โต๊ะท่านมีความศรัทธาเดิมอยู่แล้ว จึงตอบตกลง ด้วยใจที่มุ่งหวังวาดไว้ว่า เมื่อได้รับการบรรพชาแล้วก็จะขอติดตามท่านพระอธิการสุขอยู่คอยปรนนิบัติรับใช้ และเรียนรู้จากท่านไปตลอดชีวิต มันคงจะดีเป็นอย่างมาก เมื่อได้บวชเรียนสมดังใจหวัง แต่แล